สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้ 28 เมษายน 2016 นะครับเมื่อคืนเนี่ยจริงๆก็มีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก3 คู่นะครับมีบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมไล่ตามตีเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้ประตูออกนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่ 7 นะครับจากจารันซานโชแล้วก็มาบวกเพิ่มอีก 1 ลูกจากมาคัสแรดฟอร์ดในนาทีที่ 44 จบครึ่งแรกเนี่ยแมนยูยังนำท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่2-0นะครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสเปอร์ไปกินอะไรมานะครับออกมานี่ก็วิ่งสู้ฟัดลืมตายนะครับกลายเป็นคนละทีมไปเลยถ้าอาร์เซนอลเล่นได้แบบลืมตายเนี่ยก็คงจะไม่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้เละเทะขนาดนั้นนะครับก็ฟุตบอลเนี่ยจริงๆก็น่าจะขึ้นอยู่กับเรื่องของสภาพจิตใจเยอะเหมือนกันก็ไม่แน่ใจว่าพักครึ่งไปอาร์เซนอลไปโดนอะไรมานะครับออกมาก็ไม่กระเตื้องขึ้นมาเลยยังไงก็ตามนะครับสเปอร์ได้ประตูตีตื้นขึ้นมาเป็น1-2จากเปโดรปอโรนะครับในนาทีที่ 56 แล้วก็อีกลูกเป็นของซอนฮึงมินนะครับในนาทีที่ 79 ทำให้สเปอร์เนี่ยก็ยังยืดโอกาสในการลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกออกไปได้อีกนะครับโดยตอนนี้เนี่ยท็อตแนมฮอตสเปอร์แข่งไป 33 นัดมี 54 แต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยู่ในอันดับที่ 4 นะครับแข่งไป 31 นัดมี 60 แต้มโดยก็มีระยะห่างของคะแนนอยู่ 6 คะแนนนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะเทียบกับจำนวนนัดที่เหลืออีกไม่กี่นัดนะครับโดยสเปอร์เองก็เหลือให้เก็บแต้มอีก 5 นัดเท่านั้นเองนะครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเพิ่งจะแข่งไป 31 นัดนะครับยังมีอีก 7 นัดให้เก็บคะแนนนะครับท่าทางจะยากเหมือนกันนะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของท็อตแนมฮอตสเปอร์ส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเมื่อคืนเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้4-1นะครับโดยได้ประตูจากคาลัมวิลสันในนาทีที่ 28 นะครับโจลินตันในนาทีที่ 72 นะครับแล้วก็ประตูที่ 3 เป็นของคาลัมวิลสันอีกแล้วนะครับในนาทีที่ 75 ก่อนที่เดอะไวท์แม็กนิวจะมายิงตีตื้นให้เอเวอร์ตันเป็น1-3 ในนาทีที่ 80 นะครับจากนั้นเจคอบเมอร์ฟี่นะครับช่วงนี้ยิงเป็นว่าเล่นเลยนะครับก็ทำประตูเพิ่มให้กับนิวคาสเซิลอีก 1 ลูกในนาทีที่ 81 นะครับหลังจากจบเกมที่เอาชนะเอเวอร์ตันไปได้4-1เนี่ยก็ทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยมีเพิ่มเป็น 62 แต้มนะครับจากการแข่งขันไป 32 นัดตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ 2 อยู่ 11 แต้มนะครับโดยแข่งไป 31 นัดเท่ากันส่วนอาร์เซนอลก็ยังอยู่ในอันดับที่ 1 นะครับแข่งไป 33 นัดมี 75 แต้มทางฝั่งทีมหนีตกชั้นนะครับอย่างเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็บอร์นมัธเนี่ยก็กลายเป็นบอร์นมัธที่บุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้1-0นะครับจากมาคัสทราเวเนียในนาทีที่ 50 หลังจบเกมก็ทำให้เซาท์แฮมป์ตันแข่งไป 33 นัดยังคงมี 24 แต้มเท่าเดิมนะครับส่วนเอเวอร์ตันเองแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไปก็แข่ง 33 นัดแล้วเหมือนกันนะครับแต่ก็มี 28 แต้มนะครับในขณะที่เลสเตอร์ซิตี้แข่งไป 33 นัดเสมอกับลีดยูไนเต็ดไป1-1 เมื่อวันก่อนนะครับก็มี 29 แต้มอยู่ในอันดับที่ 18 นะครับในขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์แข่งไป 33 นัดมี 30 แต้มอยู่ในอันดับที่ 17 นะครับลีดยูไนเต็ดที่เสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไปก็แข่งไป 33 นัดมี 30 แต้มอยู่ในอันดับที่ 16 นะครับก็น่าจะเป็น 4-5 ทีมนี้นะครับที่จะต้องดิ้นรนกันหนักต่อไปใน 5 นัดที่เหลือส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่เพิ่งจะแข่งไป 32 นัดเนี่ยมี 34 แต้มน่าจะไม่มีปัญหาในขณะเดียวกันบอร์นมัธที่เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้เนี่ยก็แข่งไป 33 นัดถีบตัวเองไปอยู่ในอันดับที่ 14 นะครับมี 36 แต้มนั่นก็เป็นส่วนของตารางคะแนนนะครับแล้วก็สรุปผลของพรีเมียร์ลีกในโปรแกรมล่าสุดนะครับสุดสัปดาห์นี้ก็ใกล้เข้ามาแล้ววันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับในวันเสาร์นี้เนี่ยก็จะมีเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกหลายคู่เหมือนกันนะครับโดยวันเสาร์ที่ 29 เมษายนนะครับพรีเมียร์ลีกก็จะมีเตะกันตั้งแต่หัวค่ำเป็นคริสตัลพาเลซนะครับจะได้เปิดเซลเฮิร์สพาร์คนะครับต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในเวลา 18:30 น.ส่วนเวลา 3 ทุ่มก็จะมีแข่งขันกัน 2 คู่นะครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไบรตันเจอกับวูฟแฮมตันส่วนโปรแกรมวันอาทิตย์เนี่ยก็เริ่มกันที่เวลา 20 นาฬิกานะครับบอร์นมัธเจอกับลีดยูไนเต็ดฟูลแลมเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับแอสตันวิลล่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับทั้งหมดเนี่ยแข่งในเวลา 20 นาฬิกาหมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันเพราะปกติเนี่ยก็จะมีคู่หัวค่ำแค่คู่เดียวแล้วก็ที่เหลือก็ไปแข่งกัน 3-4 ทุ่มนะครับส่วนคู่ดึกนะเป็นลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดแอนฟิลด์นะครับต้อนรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งคู่นี้เนี่ยก็จะต้องหยุดโลกอีกคู่หนึ่งนะครับเพราะถือว่าเป็นเฮือกสุดท้ายในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยยังอยู่ในวงจรของการลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับโดยคู่นี้จะเจอกันในเวลา 22:30 น.นะครับกลับมาในส่วนของอาร์เซนอลนะครับหลังจากที่แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-4นะครับอย่างที่เราได้ทราบกันไปแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องถึงเวลาที่เราจะต้องมาพิจารณาในส่วนของทีมเรานะครับว่าพวกเราเห็นอะไรในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเกมดังกล่าวนะครับโดยบางท่านอาจจะเห็นความไม่ถูกใจนะในเรื่องของการจัดตัวผู้เล่นในการวางแผนการเล่นในการเปลี่ยนตัวการเล่นไม่พอใจในไอเดียวิธีการทำทีมของผู้จัดการทีมหรือว่าไม่พอใจในขุมกำลังสำรองไม่พอใจในอะไรต่างๆนานาแต่ว่าก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับแต่ว่าในส่วนของกุนซือเนี่ยคงจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เพราะมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยถึงแม้ว่าวันนี้จะทำทีมสู้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่ได้อย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลมาถึงจุดนี้เนี่ยถือว่ามาไกลมากๆนะครับ น่าจะถือได้ว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามามองในส่วนของขุมกำลังนะครับอาร์เซนอลเองก็มีข่าวกับนักเตะในหลากหลายตำแหน่งมาโดยตลอดนะครับเราก็ได้พูดถึงนักเตะที่อาร์เซนอลจะเสริมทัพโดยเฉพาะในตำแหน่งมิดฟิลด์เนี่ยมาเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับโทมัสปาเตเอยกรานิตชาก้าเอยรวมถึงจอร์จินโญ่เองเนี่ยเมื่อคืนก็ได้รับโอกาสเหมือนกันนะครับได้เวลาค่อนข้างเยอะก็ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงเอฟเฟกที่จะ ช่วยให้ทีมสามารถทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับยังไงก็ตามเรื่องอายุของนักเตะเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลอยู่เหมือนกันนะครับอาร์เซนอลเองมีข่าวกับมิดฟิลด์หลายตัวนะครับนักเตะอย่างเดแคลนไรซ์เมสันเมาท์อะไรแบบนี้นะครับรวมถึงนักเตะที่เล่นอยู่ในบุนเดสลีกาอย่างชิบริลโซแล้วก็ไรอันกราเฟนเบิร์กนะครับซึ่งในรายหลังเนี่ยเราอาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลที่ก็มีข่าวหนาหูมากกับนักเตะรายนี้ก็อาจจะแห้วเหมือนกันเพราะว่าว่ากันว่านักเตะเองเนี่ยอยากจะโฟกัสกับสโมสรไบเยิร์นมิวนิกก่อนนะครับอยากจะได้รับโอกาสแต่ว่าก็แสดงความไม่พอใจในโอกาสที่ตัวเองได้รับเหมือนกันเห็นว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยอาจจะมีการพิจารณาออปชั่นของตัวเองอีกทีนึงนะครับแต่ว่าก็มีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยให้ความสนใจในการเล่นให้กับเอริกเทนฮากมากกว่าที่จะย้ายไปร่วมทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีในส่วนของนักเตะริมเส้นอีกหลายตัวนะครับที่อาร์เซนอลให้ความสนใจอยู่ล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวว่าทางบาร์เซโลนาเนี่ยอาจจะยอมตัดใจนะครับขายนักเตะริมเส้นบางส่วนนะครับซึ่งก็มีเป้าหมายของอาร์เซนอลอยู่หลายตัวเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอันซูฟาติอุสมันเดมเบเล่นะครับรวมถึงที่มีข่าวล่าสุดว่าบาร์เซโลนาเนี่ยอาจจะขายเนี่ยก็เป็นทางด้านราฟินญานะครับซึ่งราฟินญาเนี่ยย้ายจากลีดยูไนเต็ดไปร่วมทีมบาร์เซโลนาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนะครับด้วยราคา55ล้านปอนด์ทำผลงานได้ดีประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับยิงไป9ประตูแล้วก็มี10แอสซิสต์นะครับจากการลงสนามในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งก็ถ้าเลือกได้เนี่ยบาร์เซโลนาคงจะอยากเก็บไว้นะครับแต่ว่าอาจจะด้วยความที่สถานการณ์เงินเนี่ยมันไม่ค่อยอาจจะเอื้อให้กับการเสริมทัพสักเท่าไหร่แล้วก็ได้ข่าวว่าอยากจะได้เลโอเนลเมสซี่เนี่ยกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องยอมขายนักเตะบางรายออกไปก็ได้ข่าวว่าหวยอาจจะไปออกที่ราฟินญายังไงก็ตามก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้นำเสนอข่าวไปว่าหวยอาจจะไปออกที่อันซูฟาตินะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเห็นว่าเป็นราฟินญานะครับนอกจากนี้เนี่ยก็มีข่าวนะครับว่า The Guardian สื่อชื่อดังของอังกฤษนะได้รายงานว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยเสนอสัญญายาว4ปีนะพร้อมกับค่าเหนื่อย 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อที่จะรั้งให้วินเฟรดซาฮาแนวรุกคนสำคัญเนี่ยอยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไปนะครับซึ่งมันเกี่ยวกับอาร์เซนอลยังไงนะครับซาฮาเนี่ยถือเป็นหนึ่งในเป้าหมายของอาร์เซนอลมาหลายรอบนะครับตั้งแต่อูไนเอเมรี่ที่ตอนนั้นอยากจะได้แล้วสุดท้ายตอนนั้นคริสตัลพาเลซตั้งค่าตัวซาฮาไว้80ล้านปอนด์นะครับอาร์เซนอลยินดีจะจ่ายแค่40ล้านปอนด์สุดท้ายก็ตกลงกันไม่ได้นะครับอาร์เซนอลก็ไปคว้านิโคล่าเปเป้มานะครับซึ่งน่าเสียดายเปเป้เนี่ยตอนนั้นก็เรียกได้ว่าตัวท็อปของลีกเอิงนะครับแต่ว่าพอมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ปรับตัวไม่ได้นะครับสุดท้ายตอนนี้ส่งตัวกลับไปให้เล่นเรียกฟอร์มอยู่ที่นิสนะครับในลีกเอิงก็ได้รับอาการบาดเจ็บไปบ้างอะไรบ้างฟอร์มก็อยู่ในระดับที่ประคองตัวได้นะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายก็เชื่อว่าอาร์เซนอลคงจะไม่ต่อสัญญานะครับซาฮาเนี่ยก็ลงเล่นไป 455 นัดนะครับตลอดการค้าแข่งกับคริสตัลพาเลซโดยทำไป 89 ประตูแล้วก็อีก 76 แอสซิสต์นะครับยังไงก็ตามนักเตะเนี่ยมีอายุค่อนข้างพอสมควรแล้วนะครับ31 ปีแล้วก็จะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้เขาก็สัญญาฉบับใหม่ของเขาเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายแล้วแหละแต่ว่าก็น่าจับตาว่าเจ้าตัวเนี่ยจะเลือกย้ายทีมเพื่อไปเล่นฟุตบอลระดับสูงอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่านะเพราะว่าทีมอย่างอาร์เซนอลเนี่ยก็จะนำเสนอสิ่งเหล่านี้ให้กับนักเตะได้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงไบเยิร์นมิวนิกแอสโรมาโอลิมปิกมาร์เซย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับต่างก็ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่ด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยวินเฟรดซาฮาเนี่ยรับค่าเหนื่อยอยู่กับคริสตัลพาเลซเนี่ย 130,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับสัญญาใหม่ที่พาเลซยื่นให้เนี่ยก็จะทำให้เจ้าตัวได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มเป็น 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็จะได้สัญญายาวถึง 4 ปีด้วยกันนะครับแล้วก็จะทำให้กลายเป็นผู้เล่นของคริสตัลพาเลซที่มีค่าเหนื่อยสูงสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรอีกด้วยนะครับแหล่งข่าวเนี่ยเชื่อว่าซาฮากำลังพิจารณาข้อเสนอนี้แต่ว่าเขาเองก็ต้องการความมั่นใจก่อนที่จะเซ็นสัญญาเพื่อค้าแข้งอยู่ในถิ่นเซลเฮิร์ตพาร์คต่อไปนะครับโดยซาฮาเนี่ยกังวลเกี่ยวกับพัฒนาการของสโมสรนะครับแล้วก็ต้องการให้บอร์ดบริหารของคริสตัลพาเลซเนี่ยตั้งเป้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลยุโรปมากกว่าการอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกนะครับนอกจากนี้เนี่ยซาฮายังอยากให้สถานการณ์ผู้จัดการทีมได้ข้อสรุปเช่นกันนะครับโดยตอนนี้รอยฮอสซันเนี่ยถูกแต่งตั้งเป็นกุนซือชั่วคราวจนจบฤดูกาลนะครับแต่ว่าก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพาเลสเนี่ยเป็นข่าวกับอาร์เน่สล็อตนะเฮดโค้ชของเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมแล้วก็เปาโลฟอนเซกากุนซือของลิวนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจว่าจะให้ใครเป็นกุนซือใหม่แบบถาวรนะครับแล้วก็คาดว่าซาฮาจะรอดูจนจบฤดูกาลก่อนค่อยตัดสินใจนะว่าจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่หรือว่าจะย้ายทีมเพื่อหาความท้าทายครั้งใหม่นะครับก็แฟนบอลอาร์เซนอลคงจะลุ้นให้ซาฮาเนี่ยเลือกที่จะย้ายมาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับอาร์เซนอลนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีรายงานจากทางฟุตบอลทรานสเฟอร์นะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้กลับไปให้ความสนใจในตัวของเปโดรเนโตนักเตะแนวรุกของวูฟแฮมตันนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยได้ออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกแค่ 10 เกมเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าก็ได้รับอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าแล้วก็โดยอาร์เซนอลเนี่ยมองว่าเปโดรเนโตเนี่ยจะเข้ามาช่วยเสริมความแข็งแกร่งในส่วนของริมเส้นฝั่งขวานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ใช้บูโยซาก้าเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ลงเล่นแบบแทบจะไม่ได้พักนะครับทั้งรายการพรีเมียร์ลีกเอยยูโรปาลีกเอย FA คัพเอยอะไรแบบนี้ก็อาจจะเสี่ยงทำให้นักเตะได้รับอาการบาดเจ็บหรือว่าถ้าเกิดซาก้าฟอร์มตกขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่มีตัวตายตัวแทนนะครับซาก้าเนี่ยลงเล่นไปถึง 42 เกมนะครับจากทุกรายการในซีซั่นนี้ซึ่งถือว่าเยอะมากโดยตอนนี้เนี่ยทาง backup ของเจ้าตัวเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นริสเนลเซนนะครับซึ่งก็ มีได้รับอาการบาดเจ็บอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วกลับมาเนี่ยก็ฟอร์มใช้ได้นะครับถือว่าดูมีอนาคตแต่ว่าก็มีเวลาให้เจ้าตัวได้พิสูจน์ตัวเองน้อยไปหน่อยนะครับเพราะว่าสัญญาของริสเนลเซนเนี่ยก็จะหมดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีโอกาสได้พัฒนาฝีเท้าหรือว่าไม่ได้โชว์ฝีเท้าเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับสัญญาใหม่นะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะเป็น key man ในการทำให้อาร์เซนอลกลับมาคว้าชัยชนะเหนือบอร์นมัธได้3-2 อย่างสุดดราม่านะครับถือว่าทำผลงานได้น่าประทับใจนะครับแล้วก็นัดล่าสุดที่เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเจ้าตัวลงมาก็ช่วยทำให้เกมดูมีชีวิตชีวามากขึ้นแต่ว่าในช่วงที่เหลือของฤดูกาลเนี่ยก็ต้องดูว่าริสเนลเซนเนี่ยจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้มากขนาดไหนนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะกลับไปเจรจากับทางด้านวูฟแฮมป์ตันเพื่อที่จะคว้าตัวเปโดรเนโต้นะนักเตะที่ก็ได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลมาอย่างหนักนะในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะครับโดยเนโต้เนี่ยก็ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว107 นัดนะครับส่วนนักเตะอย่างอีบันเฟรสเนด้านะแบ็คขวาดาวรุ่งของเรอัลบายาโดลิดเนี่ยก็ยอมรับว่าติดตามดูอาร์เซนอลแล้วก็ชื่นชอบมิเกล อาร์เตต้าผู้เป็นกุนซืออย่างมากนะพร้อมกับยืนยันว่าเป้าหมายของตัวเองเนี่ยคือการย้ายไปเล่นในทีมที่ดีที่สุดในโลกโอ้โหแล้วอย่างนี้เนี่ย ตลาดซื้อขายที่ผ่านมานะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลตกเป็นข่าวอย่างหนักกับเฟสเนด้านะครับถึงขั้นยื่นข้อเสนอ13ล้านปอนด์ให้กับบายาโดลิดนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้มีการซื้อขายกันเกิดขึ้นนะครับนักเตะสเปนวัย18ปีรายนี้เนี่ยนะครับอยู่กับบายาโดลิดต่อไปโดยฤดูกาลนี้เนี่ยเขาประเดิมลาลิก้าเป็นฤดูกาลแรกนะครับแล้วก็ลงเล่น17นัดช่วยให้ทีมของเปาโลเปโซลาโนรั้งอันดับ14ของตารางลาลิก้านะครับวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยเฟสเนด้าให้สัมภาษณ์กับ The Atlantic เปิดเผยเบื้องหลังช่วงเวลาเกือบย้ายสังกัดและก็เป้าหมายสำหรับอนาคตนะครับโดยเฟรชเนด้าเนี่ยบอกว่าแฟนบอลบายาโดลิดให้การสนับสนุนอย่างมากตั้งแต่ผมประเดิมสนามนัดแรกและพวกเขาก็มักจะขอร้องให้ผมอยู่ต่อผมแทบจะไม่รู้เรื่องการย้ายทีมนะเพราะเอเย่นจัดการให้หมดและก็ผมก็ไม่ชอบอ่านสิ่งที่นักข่าวเขียนมากนักผมรู้สึกซาบซึ้งใจในสิ่งที่สโมสรและผู้จัดการทีมคนก่อนมอบให้ผมพยายามรับมือกับสิ่งต่างๆแบบเป็นธรรมชาติมากที่สุดเฟรชเนด้าบอกว่าผมยังอายุน้อยมากแล้วก็ต้องการก้าวไปทีละขั้นนะไม่ใช่ก้าวถอยหลังผมต้องการพัฒนาต่อไปและผมกำลังทำแบบนั้นที่บายาโดลิดทุกคนต้องการย้ายไปเล่นให้กับเราสโมสรที่ดีที่สุดในโลกและแน่นอนว่านั่นเป็นหนึ่งในเป้าหมายของผมเช่นกันผมชื่นชอบมิเกล อาร์เตต้าเป็นอย่างมากเขาคือโค้ชที่ยอดเยี่ยมผมติดตามฟุตบอลลีกอื่นแล้วก็งานที่อาร์เตต้าทำกับสโมสรของเขานั้นน่าทึ่งแต่ผมก็ยังชอบสไตล์การเล่นของเราในตอนนี้มากที่สุดเฟรชเนด้าเนี่ยเหลือสัญญากับเรอัลบายาโดลิดนะครับถึงปี 2025 แล้วก็คาดว่าซัมเมอร์นี้เนี่ยทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยเตรียมที่จะหันกลับมาล่าเขาอีกรอบสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณแฟนบอลอาร์เซนอลทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ